สวัสดีครับ ผมณัฐ ศักดาทรนะครับ สำหรับผมความรักคืออะไรนะครับ ก็ผมเชื่อว่าความรักคือสิ่งที่ทำให้ชีวิตมีชีวิตขึ้นมานะครับ เพราะว่า ไม่ว่าเราจะเป็นความรักสำหรับตัวเราเองที่รักในการทำอะไรสักอย่าง มันก็จะทำให้เรามีแรงบันดาลใจทำให้ชีวิตมันมีค่าขึ้นมา หรือการที่เราได้รักใครสักคน มันก็จะทำให้รู้สึกว่าชีวิตเนี่ยเราได้ใช้ทำอะไรเพื่อใครสักคนสำหรับวาเลนไทน์นี้จะทำอะไรให้คนที่รักแหละครับ ถ้าเป็นครอบครัวก็ โทรคุยกันเพราะว่าไม่ได้อยู่ด้วยกันนะครับ แล้วก็เหมือนให้เขารู้ว่ายังไงเขาก็เป็นคนที่สำคัญสำหรับเราเสมอไม่ว่าจะอยู่ห่างกันแค่ไหนนะครับ และในแง่ของ กลุ่มแฟนคลับขอสัญญาแล้วกันว่าจะตั้งใจทำผลงานที่ดีออกมาเรื่อยๆให้สมกับที่ทุกคนเป็นกำลังใจให้เสมอมาครับ